วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมแบบบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์น ซึ่งบ้านหลังนี้เหมาะกับครอบครัวขนาดปานกลาง พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร เป็นบ้านชั้นเดียว สำหรับบ้านหลังนี้เป็นชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์น พิกัดก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ฐานบ้านยกพื้นสูงพอสวยงาม ทาสีเทา ออกแบบหลังคาทรงเพิงแหงน มุงด้วยเมทัลชีทเชิงชายสีเทาอ่อน ผนังใต้หลังคาเลือกใช้เป็นไม้ฝ้า ทาสีเทาโทนสีเข้ม บริเวณด้านหน้าของบ้านต่อเติมหลังคาให้ยื่นออกมา คุมแนวระเบียงบ้านพอดี ตกแต่งส่วนใต้หลังคาด้วยระแนงทาสีขาว ฝั่งขวามือเพิ่มความโดดเด่นด้วยระแนงขนาดใหญ่ทาสีส้ม ผนังภายนอกบ้านเลือกโทนสีอ่อน ทาสีเทาแทรกด้วยกระเบื้องลายสวยบางส่วน ฝั่งด้านหน้าบ้าน บริเวณเสาบ้านนั้นมีการกุตกแต่งด้วยกระเบื้องลายสวย ปิดขอบบัวสีขาว พร้อมกับติดตั้งโคมไฟไว้สำหรับส่องสว่าง บริเวณด้านหน้าบ้านยังมีการเทพื้นซีเมนต์เป็นลายกว้างไว้ใช้สอย โซนระเบียงด้านหน้าบ้านออกแบบกั้นริมระเบียงด้วยราวเหล็กทาสีดำ ต่อยาวจนถึงบันไดบ้าน เป็นราวจับทางขึ้นลง ส่วนของประตูบ้านและหน้าต่างเลือกใช้เป็นกระจกใส สีดำ วงกบอลูมิเนียมแบบทั่วไป บันไดบ้านออกแบบให้อยู่ฝั่งซ้ายมือของระเบียงบ้าน พื้นเลือกปูด้วยกระเบื้องโทนสีน้ำตาล รวมไปถึงพื้นระเบียงด้านหน้าบ้าน ภายในบ้านนั้นจะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และห้องครัว ส่วนของห้องโถงนั้นเลือกตกแต่งด้วยโทนสีขาวดูสะอาดตา พื้นปูด้วยกระเบื้องโทนสีครีม ฝ้าเพดานเป็นแบบฝ้าหลุม ทาสีขาว ประดับตกแต่งด้วยไฟซ่อนฝ้าสีเหลือง และโคมไฟแบบแขวนแนววินเทจอย่างสวยงาม ห้องนอนห้องแรกตกแต่งด้วยโทนสีขาวเหมือนกับห้องโถง ตัดด้วยบัวพื้นสีเทาเข้ม พื้นปูกระเบื้องโทนสีดำ ส่วนฝ้าเพดานเป็นแบบฝ้าหลุมทาสีขาว เพิ่มความสวยด้วยไฟซ่อนฝ้าสีเหลืองอย่างสวยงาม ห้องนอนถัดมาลักษณะการตกแต่งคล้ายกับห้องแรก ส่วนเพดานห้องน้ำเลือกใช้เป็นฝ้าแผ่นเรียบสีขาว มาดูกันต่อที่ห้องน้ำห้องแรก มีการกั้นโซนไว้เรียบร้อย พื้นปูกระเบื้องลายโทนสีเทาอ่อน ส่วนผนังกุกระเบื้องสีขาวแทรก ตกแต่งด้วยกระเบื้องสีดำบริเวณโซนอาบน้ำ และยังมีการแซมตกแต่งด้วยโมเสกสีดำบางส่วน ห้องน้ำห้องที่สอง ลักษณะการออกแบบคล้ายกับห้องแรก พร้อมกับสุขภัณฑ์สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องครัวมีพื้นที่ที่กว้างขวาง เคาน์เตอร์ติดผนัง ทรงตัว แอล ขนาดใหญ่ กุตกแต่งเคาน์เตอร์ด้วยกระเบื้องสีขาว ติดตั้งหน้าต่างเพื่อช่วยระบายกลิ่นขณะทำอาหารอีกด้วย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแบบบ้านหลังนี้ งบประมาณในการใช้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร สำหรับใครที่สนใจก็สามารถนำเอาไอเดียเหล่านี้ไปปรับใช้กับบ้านที่กำลังจะสร้างหรือรีโนเวทกันได้เลยค่ะ